กล่าวสวัสดีมิตรรักแฟนเพลงและเยาวชนคนเล่นเกมทุกท่าน ตอนนี้คุณกำลังอยู่กับเกม One Piece Fighting Path ซึ่งวันนี้ผมจะมาทำการลงแรงค์มันจะเป็นการต่อสู้แบบ PVP รู้สึกว่ามันสนุกมาก <laughs> ในความคิดผมคือมันสนุกมาก ซึ่งตัวที่ผมใช้ก็จะเป็น โซเงคิง สโมเกอร์ แล้วก็ เดี๋ยวผมขอสลับตัวก่อน อันนี้ โอเค ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นบาร์กี้ ผมจะเรียงตัวโดยการที่ผมจะใช้เป็นโซโล่ขึ้นก่อน เอ้ย ไม่ผมจะใช้เป็นสโมเกอร์ขึ้นก่อน สโมเกอร์ผมถนัดที่สุด รองลงมาโซเงคิง แล้วก็ตามด้วย โซโล ซึ่งทีมเขาจะใช้เป็นซันจิ นิโคโลบิน แล้วก็โซเงคิง น่าสนุกเลยสิ ตัวแรกของเขาเป็นซันจิ เอาไป ผมเปิดเขาก่อน งัดขึ้นแล้วก็หมุนไปดึง step แล้วก็ตามด้วยหมัด อ้าว โอ้ย แดดเอาก่อน โซเงคิง เอ้ย ไม่ใช่โซเงคิง อะไรวะ เอ้ย ระยะขาของซันจิค่อนข้างที่จะยาวกว่าเรานิดหน่อย เราก็เปิดแล้วเอาให้สุด combo ไปเลย นี่กระจกแตกแล้ว วิ่งวิ่งรอ skill พอช่วงที่เขาเป็นแฟบๆเราไม่สามารถทำอะไรเขาได้ โดนแล้วช็อตนี้โดนแล้ว โอเค เมื่อกี้ผมเรียก support ออกมา เพื่อที่จะแบบฟึบเอ้ย เพื่อที่จะแบบตัดจังหวะเขา งัดขึ้น ไม่โดน หมุน สวย ulti เลยแล้วกันหมัดสโมก
ホワイトワイン。海軍の邪魔をして
โอ้โหสวย สวย
てめえが後でどうなるか分かってんのか。
โอ้โห สวยมาก ชอบมากแม่ เฮ้ย เขาเป็นแฟบๆอยู่ผมจัดการเขาไม่ได้ เอ้ย นี่ยัดเข้าไป ยัดหน้าเข้าไปเรื่อยๆ ยัดเข้าไป โอ้โห สวย เลือดเราเหลือเยอะด้วย เป็นไปได้ที่ผมอาจจะใช้สโมเกอร์เก็บทั้งทีม ไป สไลด์เข้าไปแล้วก็หมุน โอ้ย มันเรียกนี่ออกมา โดยส่วนตัวแล้วนี่โคโรบิน อ้าว วิ่งเข้ามาในหมอกแบบนี้ก็เสร็จสิคะ สโมเกอร์ของพี่ละอย่างชอบเข้ามุม แล้วก็ยัด ยัดไปอีก ยัดแบบไม่หยุดยั้ง เฮ้ย ออกมาก่อน ปึ้ม งัดขึ้นแล้วก็หมุนรอบหนึ่งตัว แล้วก็หมัดสโมเกอร์ แล้วก็ ulti ตาม ปราปุ้ง สวย ฮู้ ฝีมือผมกับเขาค่อนข้างที่จะห่างกันนิดหน่อย เอ้ย ห่างกันเยอะเลยแหละ ดังนั้นเป็นเรื่องง่ายกว่า ปุ๊บ แล้วผมก็หมุนไปรอบตัวแล้วก็ skill 2เก็บระยะไกล โอ้โห เลือดลดไปนิดนึง สโมเกอร์ผมน่าจะเก็บ3ได้เลยง่ายๆ ไม่ยาก โซงเงคิงเหรอ ต้องประชิดให้ได้ เวนแล้วไง หมุน หมุน แย่แล้ว แย่แล้วไง แพ้ระยะ แพ้ระยะ แต่ผมชนะ เอ้ย แพ้ธาตุดิ เพราะธาตุเหลืองแพ้ธาตุแดง เวนแล้ว ถอยออกมาก่อน หมุน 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 <laughs> หมัดระยะไกล โอ้ยไม่สู้อ่ะ ระยะไกลคือเราไม่สู้เลย ฟาดไปเรื่อยๆเลยก็แล้วกัน เลือดสูสีกันอยู่ เดี๋ยวผมจะวิ่งรอ skill ก่อน วิ่งรอ skill ก่อน 3 2 1 โอเค ปุ๊บ งัดขึ้นข้างบน แล้วก็หมุน ulti ตาม เก็บด้วย skill 2 ปัง สวย วิ่งเข้าไปซ้ำโอ้ย แย่แย่แย่ลืม โอเค เขาอยู่ในหมอกผมค่อนข้างที่จะได้เปรียบ ปุ๊บ งัดขึ้น สไลด์เข้าไป แล้วก็หมุน ผิดทาง โอ้โห แย่แล้ว โอ้โห เต็มดอก ulti โซงเอคิง น่าจะยังไม่ตาย ผมโลกไปหน่อย ผมสู้ระยะ ผมสู้ไอ้ตัวระยะไกลไม่ค่อยได้ น่าจะเหลือเลือดอยู่ โอเค เหลืออยู่ เปิด buff เลยแล้วกัน แล้วก็ skill 2ยัดยาวๆไปเลยพ่อหนุ่มไม่ต้องลงมา ตัวเดียวเก็บหมดตี้วู้ อ่าฮะ โซโลผมใช้เป็นไม้ตายนะ เพราะผมค่อนข้างที่จะถนัดตัวนี้ งั้นเรามาต่อเลยแล้วกัน ส่วนตัวผมค่อนข้างที่จะ แบบเดิมแหละ แล้วก็ผมให้ซันจิเก็บท้าย เอ้ย ซันจิอะไรโซโล โอ้โห หลอนไปหมดแล้ว หรือเอาโซเงคิงไว้ท้ายดีวะ ไม่ได้แล้ว เอาโซเงคิงไว้2นี่แหละ พอเล่นระยะได้ แล้วก็เปลี่ยนกลับมาเป็นโซโล น่าจะได้ เพราะตัวโซโลผมค่อนข้างที่จะถนัดอยู่ระดับหนึ่ง แล้วก็ปั้นขึ้นมาอยู่ระดับหนึ่ง แต่ผมปั้นสุดคือผมปั้นโซเงคิงปั้นสุดเลย แล้วก็ปั้นสโมเกอร์ตามมา แล้วก็เป็นโซโล เจอละ อ้าว เขาใช้เป็นบาร์กี้ บาร์กี้ ถ้าจำธาตุไม่ผิด บาร์กี้จะเป็นธาตุเขียวนะ อ้าว เข้าทางดิ อ้าว สวย วิ่งหายะก่อน กระโดดเข้าไป ปุ๊บ งัดขึ้นหมุน skill 2เก็บ อย่าไปวิ่งในวงของไอ้อุซบนี่เยอะ ออกมาก่อน ระยะมันระยะกลางใช่ไหม งัดขึ้นแล้วก็หมุนรอบตัวไปหนึ่งดอกแล้วก็ skill 2เก็บไป ออกมาก่อน ดีนะที่ออกมาก่อน กระตุกกระตุกกระตุก กระตุก กระโดดเข้าไป งัดโอ้แย่แล้ว หมุนเลยละกันหมุนมันด้านๆแบบนี้แหละ แย่แย่แย่ เข้าทางเต็มดอก แล้วก็ เก็บด้วย skill 2โอ้คนนี้ตึงมืออยู่เว้ย โอ้ยเน็ตผม ping มากเลยทุกคน มันไม่ใช่เซิร์ฟไทยเนาะ แย่แล้วแย่แล้วเน็ต ping มากเลยอะ โดนรัว โอเค แก้สถานการณ์ได้อยู่ โอ้เน็ตผม <laughs> เน็ตผม500-600กว่าใช่ไหมเมื่อกี้ ไปครับงัดเลยละกันแล้วก็หมุนเลยละกันแล้วก็ skill 2เอ้า แย่แล้วลูฟี่มันสายรัวด้วยสิ โอเค บาร์กี้ออกมาแก้งานได้ดีมากเลย แย่แล้ว smoke โอ้โหแย่แล้วงานงอกแล้วมึงเอ้ย warp ก่อน เก็บระยะไป น่าจะแก้คืนได้นิดหน่อย
お前は俺が始末する。
ได้อยู่เว้ย
邪魔をすんじゃねえ。
ได้อยู่เว้ย เอาเว้ย ไหวเว้ย แย่แล้วไง เอาอันนี้หมด โอ้แย่แล้ว โอ้โหใครตายวะกูตาย แย่แย่แย่ คนนี้เป็นอยู่แล้วเนี่ย เฮ้ยเน็ต ping เฉยๆนะมึง ระยะ skill หนึ่ง ไม่โดนถอยเลย skill 2ยิงไป ติด stun นั่นน่ะ ติด stun ก็ยัดยาวเลยละกันติด stun แล้วยัดยาว แดดเข้าไป skill หนึ่งไม่โดน เอาไงดีเอาไงดี ยิง skill 2ไม่โดน ยิงแม่งยาวๆยาวๆยาวๆเลยละกันโอ้โหเน็ต ping ลูก มาลอง skill หนึ่งขอให้โดนสวย แม่งเอ้ยเด็ด ping ไอสัตว์มันต่อ combo ไม่ได้ แย่แล้วแย่แล้วโดนรัวๆเลย โอ้โหโดน ไม่สนุกละไม่สนุกละไม่สนุกละ ไม่โดนอีก แย่แล้วไง เจอตัวระยะประชิดเข้าไป ไม่ตลกแล้ว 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 ยิง skill 2นี่ combo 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 คอมจอยอ้าวหมดแล้วเหรอ ก็ ulti ยัดบอม วู้ skill 2ไม่ทันว่ะ น่าจะแพ้แล้ว เฮ้ยยังไหวอยู่ ยิง skill 2ให้ตัน แพ้แล้วว่ะ เฮ้ย ไม่ได้ว่ะแก้ไม่ได้เลย เฮ้ยแต่เขาเลือดเหลือเลือดนิดเดียวเจอโซโล่หน่อยเป็นไงล่ะ โอ้ย โอ้ ฟี่ โอ้โหเมนอาลองเลยนะเนี่ย งัดขึ้นเลยแล้วกันทำเป็นเล่น นี่ไง ฟันรัวๆยับยับ ต่อด้วยนี่ ระยะประชิดโซโลพี่ก็ไม่ไว้หน้า เอาเรื่องเว้ยเอาเรื่องเว้ย เพราะโซเงคิงเจอตัวแก้ทางค่อนข้างที่จะไปไม่ค่อยเป็นอะ อยากเปลี่ยนคู่หูมากเลย เป็นซันจิออกมาแล้วกันโอเค ประมาณนี้แหละ โอเคมาละ โดยทีมเขาจะใช้เป็นโซโลเปิดบาร์กี้ตัวที่2แล้วก็สโมเกอร์ตัวสุดท้าย โซโลเปิดงั้นเหรอ โซโลเปิดก็เข้าทางพี่สิลูก ยัดหน้าโอ้โห แย่แล้ว นี่ไงการต่อ combo แบบไม่มีที่สิ้นสุดของสโมกเกอร์คุง หมุนก่อนหมุนก่อน แย่แล้ว แย่แล้วแย่แล้ว ผมน่าจะเก็บใบนี้ไว้ตอนท้ายสุดว่ะ หูโดดขึ้นพอดี โอ้โหแม่งเอ้ย นี่เก็บบากี้แก้สถานการณ์สวย สวยบากี้สวย เอาดิ ก็ยัดหน้าเบเนยพลาดแล้วไงชาคิด นี่ไงแก้สถานการณ์ไปก่อน นี่ไง แย่แล้วแย่แล้ว อ้าวอยู่ในหมอกโดนปะวะเออโดนอยู่เว้ย กระโดดเข้าไปซ้ำหน้าเข้าให้หนึ่งดอกอู้ตึงตึงเปี้ยเลย แม่งเอ้ยเลือดเหลือน้อยแล้วด้วย โอ้โหเจอบาร์กี้ด้วย จบแล้วเอ้ยยังพอมีหวังอยู่ ออกมาอยู่สวย กระโดดเข้าไปไหม งัดขึ้นหมุนโอ้ยลูฟี่ กันทางสวยยังวะ skill 2ถ้าเราไม่มี skill 1ค่อนข้างที่จะเข้าหายากหน่อยนะครับ ก็ นี่ไงกูว่าแล้วไง ถ้าไม่มี skill 1เข้าหายากมากแต่ถ้าเป็นบาร์กี้ใช้โซงเงคิงน่าจะไหวอยู่ ไม่โดน โอ้โห โอ้โหมันเล่นเป็นเว้ยเมน บาร์กี้มันน่าจะเก่งกว่าโซโลอีกมั้งเนี่ย โอเค นี่ไง โอ้โหมัน stun แล้วแต่มันมีไอ้นี่อยู่ นี่โอ้ขอแค่ได้ยิงขอแค่ได้ยิง โอเค แล้วก็กระโดดขึ้นยิง ไม่โดนอีก แย่ว่ะแย่ว่ะแย่แล้ว แต่ดีนะที่ทรงเฮคิงผมปั้นมาเยอะอยู่ ไม่โดนว่ะ โดนยากมากเลย อ้าววิ่งเข้ามาชาร์จแบบนี้ก็โดนสิลูก อ้าวโดนก็ combo ไม่โดนอีกระยะไกลเกินที่จะ combo อ้าวโดน combo คอมจอยไปหนึ่งดอก ulti ตามแล้วก็ตัวนี้ตาม วู้ แย่แล้ว ซันจิ ซันจิมึงไม่ช่วยเฮียอะไรกูเลย อ้า เอาแล้วไงโซโลต้องแบกสองแล้วโซโลแบกน้ำหนักสองเลยนะโซ โลบอกมึงก็มาสิสัตว์ งัดหน้าขึ้นทีนึงแล้วฟันยับ ฟันยับยับไปฟันไปเรื่อยๆจนกว่า มึงจะตายกูก็จะฟันไปเรื่อยๆเรื่อยๆ เหลือสโมเกอร์ตัวเดียว ไหวอยู่ มันน่าจะนี่กระโจนมากาแล้ว แม่งเอ้ย อ้าว กูค้าง โดนไอ้นี่ลำแสงฟ็อกซี่ แม่งเอ้ย โดน โอ้ย สโมเกอร์อัพเยอะมาก แพ้นะเนี่ย อ้าว โดน ขอสวนคืนหน่อยแล้วกัน ขอสวนคืนหน่อยแล้วกันนะ ยังไงก็ แย่แล้ว แย่แล้ว ผมพุ่งเข้าไปหามันเองเมื่อกี้ โอ้โห แย่แล้ว อาจจะตายได้เลยนะเนี่ย โอเค เติมพลังขึ้นมาหน่อย นี่ไง แม่งเอ้ย ต่างคนต่างโดน พลาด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 ไปตานี้แพ้ว่ะ ตานี้แพ้ว่ะ พูดเป็นเล่นนะ พูดเป็นเล่นนะ มึงอย่าวิ่งอยู่ในหมอกสิ นี่ไง
一刀流居合獅子孫孫。
ไม่อยากแพ้ว่ะ โทษทีว่ะเพื่อนกูไม่อยากแพ้เลยว่ะ กูไม่อยากแพ้เลยว่ะ โอ้โห โซโลแบกสัตว์ วู้ฮู้ โอ้โห ปาฏิหาริย์มีอยู่จริง โอ้ ไม่ไหวว่าเล่นโซเงคิงไม่ได้เลย <laughs> พยายามเล่นแล้วแต่คือเจอบาร์กี้เข้าไปแม่งไปไม่ได้เลย โอ้ขึ้นระดับแรงเงินแล้ว ตึงเปรี้ย